ตอนนี้กำลังกระแสวงการควาย แล้วเราเป็น อ่า เป็นแบบอย่างให้กับน้องๆด้วย แต่เรามุ่งมั่นมาทางเกษตรกรมากกว่า
อืม
เพราะว่า มันแล้วแต่คนชอบ
แล้วแต่คนชอบใช่ไหมครับผม
แล้วแต่คนชอบ แต่ถ้าคนชอบแนวทางเกษตรกรพวกนี้ผมว่าแม่งหาเลี้ยงตัวเองได้เลยนะ
นี่พี่เอ็มมีควายเป็นของตัวเองแล้ว
มีครับวันนี้มีควายของตัวเอง
ตัวไหนครับพี่
นี่ครับ
โอ้โห
เดี๋ยววันนี้ลงรุ่นจูเนียร์ไม่เกินร้อยสามสิบ
จูเนียร์ อืมตอนตอนตอนนี้กี่เดือนแล้วพี่
เดี๋ยวรอติดตาม สิบสามเดือนเองครับ
สิบสามเดือนปีหนึ่งเดือน
ครับ
เดี๋ยวจะพาไปดูควายพี่เอ็มนะผมพี่เอ็มก็มาเลี้ยงควายงามเหมือนกัน พี่เอ็มมาดีครับพี่
อ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับ
เลี้ยงควายงามเหมือนกันเหรอพี่
เลี้ยงครับ ตอนนี้กำลังกระแสวงการควาย แล้วเราเป็น อ่า เป็นแบบอย่างให้กับน้องๆด้วย
เรียกว่าวัยวัยรุ่นนี่กำลังติดตามเยอะเลยใช่ไหมพี่
ทางด้าน ตามเยอะมาก แต่เรามุ่งมั่นมาทางเกษตรกรมากกว่า
อืม
เพราะว่า อย่างพี่น้ำและพี่พัดก็เป็นเพื่อนซีกันอะไรเงี้ยก็เลยแนะนำ
ครับ แล้ววันนี้พี่เอ็มมีควายเป็นของตัวเองแล้ว
มีครับวันนี้มีควายของตัวเอง
ตัวไหนครับพี่
นี่ครับ
โอ้โห ตัวนี้ชื่อชื่อ
บิ๊กเอ็ม
บิ๊กเอ็ม
บิ๊กเอ็มครับ
ลูกใครเหรอพี่
เป็นลูกหยกจูเนียร์ของพี่สมเกียรติ
อืมของพี่สมเกียรติ
ของพี่สมเกียรติ
แม่เหรอพี่แม่เป็น
แม่ก็เป็นของเสียพร้าวพลอยยอดมณีเป็น
อ๋อ
แม่พลอย แม่พลอยเป็นลูก อ่า ทองตีนโต
อืมแม่พลอยของพี่พาวเราเอง
ใช่ใช่
พี่พาวสระบุรีนะครับผม
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอ้โหพี่ครับเดี๋ยวถามพี่เอ็มก่อนเลย เป็นยังไงครับพี่ถึงมาเข้าสายเกษตรกร
ผมชอบอย่างนี้อยู่แล้วด้วย ชีวิตชอบการต่อสู้อยู่แล้ว พวกไก่ชนมวยไทยอย่างเงี้ย แล้วก็ควายไทยเนี่ยมันคู่กับพวกเรามาอยู่แล้ว
อืม อืม
ก็เลย
ก็เรียกว่าชอบทั้งวิถีเกษตรกรใช่ไหมพี่
ใช่
ที่ลพบุรีก็มีคนนึงพี่โกะโพดำ
อ๋อ
เลี้ยงเลี้ยงวัวเหมือนกัน
อ่าโคโพดำใช่
แล้วก็สายเกษตรกรเหมือนกันใช่ไหมพี่
เพื่อนกันเพื่อนกัน ตอนนี้ก็หลายๆคนเพื่อนๆ แล้วก็น้องๆ ก็สนใจกันเยอะ แล้วก็สอบถามผมก็มาเยอะว่าควายมันได้อะไร มันมีอะไรทำไมพี่ถึงกลับมา ชอบควายมาเลี้ยงควาย
อ๋อแสดงว่าพรรคพวกพี่เอ็มตอนนี้ก็กำลังติดตามก็กำลังสนใจควายอยู่ใช่ไหมพี่
ใช่ใช่สนใจเยอะตอนนี้สนใจเยอะครับ
โอ้โหนี่เป็นข่าวดีของวงการควายเลยใช่ไหมครับผม
ใช่
แล้วตวตัวนี้นี่คือไปได้มาไงครับพี่
ตัวนี้เป็นควายที่เสียพร้าวเอาแม่เขาไปผสมกับ อ่าหยกจูเนียร์ของพี่สมเกียรติ
อืม
แล้วก็เลยมีสัญญาใจกันก็เลย ให้กันมาดูแล
อ๋อ
เพราะว่าเราเพิ่งจะเข้าวงการใหม่
ก็ถือถือว่าแนะนำกันใช่ไหมครับพี่เอ็ม
ๆแนะนำกันแนะนำกัน แล้วก็ ตอนนี้ก็ดูแล้วเข้าท่าแล้ว
เข้าท่า
มันมันเริ่มมันเริ่มหล่อแล้ว
โอ้โหนี่ตัวแรกนี่ถือว่าไม่ธรรมดานะพี่มาอย่างงี้
ใช่ครับไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
ถือว่ามีเพื่อนดีแนะนำดีโอ้โห
ใช่
ได้อย่างนี้เลย
ก็มีผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่วงการควายหลายๆคนเห็นแล้วเขาก็แนะนำ เขาก็ว่ามันดีนะ ว่ามันไม่ธรรมดาแหละตัวเนี้ย
หล่อพี่
มันยังเด็กอยู่ยัง ตัวนี้ชื่อเจ้าบิ๊กเอ็ม
เจ้าบิ๊กเอ็มนะครับผม
เดี๋ยววันนี้ลงรุ่นจูเนียร์ไม่เกินร้อยสามสิบ
จูเนียร์ อ๋อตอนตอนตอนนี้กี่เดือนแล้วพี่
เดี๋ยวรอติดตาม สิบสามเดือนเองครับ
สิบสามเดือนปีหนึ่งเดือน
ครับ
แล้วพี่เอ็มมี เปิดฟาร์มไหมพี่หรือว่า
มีครับมีฟาร์มไก่แล้วก็ทำ ฟาร์มเลี้ยงควายด้วย
มีอยู่ที่ไหนครับพี่
นครนายกเนี่ยนะครับ
อ๋อ
อยู่นครนายก
แต่ว่าว่างๆมีมีโอกาสขอเข้าไปหาได้ไหมพี่
ได้ ได้ได้
กับพี่น้ำนะครับผมโอ้โห
ได้ครับได้เลย ได้เลยดูที่ฟาร์มได้เลย
พี่เอ็มครับขออีกสักนิดพี่ฝากฝากน้องๆรุ่นใหม่หน่อยครับผมเพราะว่าเด็กวัยรุ่นอย่างเงี้ยแล้วพี่คนติดตามเยอะ
ครับก็
อยากเชิญชวนเข้ามาในวงการควายหน่อยครับพี่
ก็ควายเนี่ย สมัยก่อนเนี่ยคนจนเขาเลี้ยงควาย
ครับ
คนรวยจะเลี้ยงวัวแต่สมัยนี้
ครับ
ผมว่ามันเท่าเทียมกันหมดแล้ว ควายเนี่ย ใครก็เลี้ยงได้แล้วควายเดี๋ยวนี้
ครับผม
มูลค่ามันเยอะมันสูง มันสามารถต่อยอดชีวิตเราได้ครอบครัวเราได้ ก็ฝากน้องๆเยาวชนรุ่นหลังด้วยว่า อ่าให้ดูเป็นแบบอย่างที่ดีดีกว่า มันแล้วแต่คนชอบ
แล้วแต่คนชอบใช่ไหมครับผม
แล้วแต่คนชอบ แต่ถ้าคนชอบแนวทางเกษตรกรพวกเนี้ย ผมว่าแม่งหาเลี้ยงตัวเองได้เลยนะ
ใช่ไหมครับพี่
อาชีพเกษตรกรไม่ไม่น้อยหน้าอาชีพอื่น ผมทำมาหมดแล้ว
ก็ ก็ไม่น้อยหน้าอาชีพอื่น
ใช่ใช่รับประกันได้เลย
การันตีจากพี่เอ็มนะครับผมโอเคครับผมพี่เอ็มขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
การันตี ครับ ครับผมครับ